สวัสดีครับ รอบนี้เราก็มาเปิดกันว่ารอบนี้3วัน 3วันนะครับ เพราะว่ามันยาวเร็ว นี่นะครับ ถั่วงอกคอนโดนะครับ นี่ คน เห็นไหมครับ คอนโดจริงๆ เราจะใช้แบบแล้วแต่สะดวกนะครับ นี่ รอบนี้ทำ3ชั้นสั้นหน่อย นี่ ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ เด็ด หรือว่าจะใช้มีดก็ได้เร็ว แต่ผมไม่มีเน็ตนะครับ มีตะแกรง ถ้าเรามีตะแกรงนะ เราจะหั่นง่าย นะครับ ไม่ชอบยาวๆครับ ชอบสั้นๆ ไม่ต้องหลายวันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาเขย่า เรามีตะแกรงร่อนนะครับ ร่อนเอาไว้เม็ดอันนี้ออก สีเขียว เม็ดสีเขียวกินก็ได้นะครับทุกคน นี่เราเพาะกินเองเนาะ ง่ายๆนะครับ ต้นอวบๆสั้นๆทุกคน ช่วงนี้จะทำปอเปี๊ยะนะครับ ก็เลยต้องเพาะเอง ประหยัดต้นทุนครับผม อย่างอันนี้นะครับ ด้านหลังนี่เดี๋ยวเราจะมาดึงออก แล้วก็ไปตากให้แห้ง ทุกคนนะครับ งาม งวดนี้เราทำแค่2ชั้นนะครับ ไม่ถึง3 เพราะว่า ผมเอาถ้วยรองข้างล่างนะครับ ถ้วยรองนี่ ล็อตนี้ 3ล็อตนะครับ นี่คือการเพาะถั่วงอกไม่ยากเลยครับ ถ้าเรารดน้ำบ่อยนะครับ มันจะงามเร็ว มันจะอวเร็วอ่ะ คือรดน้ำบ่อยๆดีที่สุด วันหนึ่ง3ครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ถุง ใส่ถุงดำนะครับ กะละมังของเราอ่ะ ที่เราทำ เราต้องใส่ถุงดำ ฮะ ใช้มีดตัดก็ได้นะครับ อันนี้จะทำให้ดูเฉยๆต้นมันอวดท่านผู้ชมเนี่ยอวดสั้น อวดน่ากิน ฮะ รอบนี้ทำ2ชั้น นี่ครับท่านผู้ชม2ชั้นอวบมาก อร่อยนะครับ ถ้าเราเพาะเอง เราไม่ได้ใช้สารอะไรนะครับ มันก็จะ กรอบ มันอร่อย นี่พอดี วันนี้ต้องทำปอเปี๊ยะคนเดียวนะครับ หมูสะเต๊ะเสร็จแล้ววันนี้ทำปอเปี๊ยะนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เขาสั่งทิ้งไว้ งานวันเกิดนะครับ นี่เสร็จแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดึงล้างออกเอา ครับ เราก็ได้ถั่วงอกงามนะครับนี่ งามจริงๆท่านผู้ชมงามมาก ไว้เจอกันนะครับ